มาครับ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินนะครับ วันนี้นะครับเราตื่นเช้าหน่อยนะครับ เพื่อมา งานสำคัญอีกงานหนึ่งนะครับ วันนี้เรามากันที่ ศูนย์นวัตกรรมสุขภาพผู้สูงวัยนะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขครับ มาทำอะไรนั้น มาทำอะไรนั้น แน่นอนครับ มาสอนเรื่องการวางแผนการเงินเพื่อ
ที่โรงพักแจ้งความแล้วหนูเหนื่อยเลยค่ะเพราะหนูไปสอนที่สอบได้ไหมคะ
คนเกษียณนะครับ
นฤมลไปสอนที่เราที่สอบเรื่องการเงินค่ะหนูก็เหนื่อยมากทำไมไอ้พวกนี้ดังจริงๆเนาะ
เพราะว่าคนเกษียณของเรานะครับก็ต้องการการวางแผนการเงินด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนก่อนเกษียณ
ไปหลอกมันได้ยังไงอะค่ะ
และก็การวางแผน
มันเป็นไปไม่
หลังเกษียณนะครับ
เสี่ยง เดือนละสองครั้ง
เพื่ออะไรเพื่อให้ทุกท่านได้นะครับมีวัยเกษียณที่เป็นสุขนะครับ
เกี่ยวไหมคะไม่เกี่ยวนะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูเรื่องการเงินค่ะ ว่าณวันนี้ที่เราข้าวก้าวข้าวก้าวข้ามมาเนี่ยหลังจากหมดพลังในการทำงานแล้วอะ
โดยนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก คุณนฤมลบุญสนองนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับที่มามอบความรู้ให้กับ
เงินที่เหลืออยู่มีเท่าไหร่ดูเลยค่ะว่าเฮ้ยเรามีเงินออมจากไหนบ้างเห็นไหมหนูเพิ่งเกษียณนะคะฉะนั้นวันที่หนูเกษียณปุ๊บหนูทำเลยค่ะอ้อหนึ่งเงินฝากธนาคารหนูมีอะไร
หนุ่มวัยเก๋า วัยเกษียณ <laughs> ทุกท่านนะครับที่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์อบรมไทยพีเอฟเอศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน
Provident Fund หนูอยากทำคลิปวิดีโอหนูที่บอกค่ะ
CFP เก็บมาฝากกันนะครับ คนเก่าๆวางแผนการเงิน
ต้องมีสังคมนี่ค่ะ
เกษียณแบบเก่าๆนะครับกับคนเก่าๆ
รวมอะไรนะแล้วภูมิใจ
ภาพบรรยากาศสนุกสนานมากเลย ถ้าชอบแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ
ดีครับขอบคุณ